นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในสายเมตตามหานิยมอันแรงกล้านะเพื่อนนะ ของพระงั่งนะครับ หรือพ่องั่งของเรานี่เองนะฮะ นะครับ สุดยอดในสายเมตตามหานิยมนะพี่ๆ นะครับ ในสายนี้นะ สุดแล้วนะครับ สุดแล้ว ในสายนี้นะครับ นี่ก็มานั่งเล่นสัก10 นาที 20 นาทีนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะ ตอนนี้มารอบดึกนิดนึง นะครับ สายนี้เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ ช่วงนี้กระแสมาแรงนะครับ ในสายของพระงั่งนะครับ นะฮะ ช่วงนี้ตัวได้แท้ก็เริ่ม จะหมดไปแล้วนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าจัดสร้างในสมัยก่อนจัดสร้างน้อยนะเพื่อนนะไม่ได้เยอะ นะครับ ตัวสวยๆผมก็ยังเหลือเยอะนะเพื่อนนะ นะครับ ตัวสวยๆก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรนะครับในช่วงนี้ มีหลายๆพิมพ์นะเพื่อนนะส่วนมากผมจะชอบแต่พิมพ์เล็กๆนะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง3ท่านนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ก่อน วันนี้มารอบดึกสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ครับ นี่ก็มานั่งเล่นๆนะครับไม่มีอะไรทำนะในช่วงนี้ นะครับ 4 ทุ่มกว่านะช่วงนี้ <laughs> มาไม่ตรงเวลานะเพื่อนๆนะ อยากมาตอนไหนก็มานะ <laughs> ไม่มีเวลานะครับ อาศัยว่ามานั่งเล่นนะเพื่อนๆนะ ในช่วงนี้ ตัวนี้เป็นพิมพ์เสียนแหลมร่องลึกนะเพื่อนนะ สวยๆนะ ยังอยู่ด้วยกันนาน นะครับ ยังอยู่ด้วยกันนาน ในช่วงนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง7ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นะฮะ วันนี้ก็ยืนพิมพ์เล็กนิดนึงหน้าพกพานะเพื่อนนะ พิมพ์เล็กๆเนี่ยผมชอบนะพิมพ์พวกนี้ประเภทพวกนี้ นะครับ พิมพ์ประเภทพวกนี้นะ เล็กๆครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะองค์ใหญ่นิดนึงนะองค์ใหญ่นิดนึง นะครับองค์ใหญ่นิดนึงแบบนี้ นะฮะ ก็ถ้าเป็นพิมพ์นี้ กับพิมพ์นี้ผมว่า พิมพ์ไหนนะ พิมพ์เล็กๆแบบนี้น่าพกพานะเพื่อนนะ นะครับน่าพกพา ตัวนี้ก็ ยังอยู่ด้วยกันนะเพื่อนๆนะยังอยู่ด้วยกันนานแล้ว <laughs> นะครับกำลังหาเจ้านายใหม่อยู่นะช่วงนี้นะครับ เจ้านายยังไม่มารับตัวนะในช่วงนี้ นะครับแต่ก็มี ปิดไปในช่วงนี้ก็ประมาณสัก2ตนนะเพื่อนนะ2ตน ตัวนี้นะติดจองไว้นะ ตัวนี้นะฮะแล้วก็มี อีกเป็นบางส่วนนะพี่เพื่อนๆนะครับ อ้าวหาอยู่นะ สัก2-3ตนนะครับปิดไป สวัสดีพี่ๆทั้ง30ท่านนะครับ อยู่กับ ช่องงั่งนะครับพระงั่งนะฮะ ตัวนี้สวยๆนะเพื่อนๆนะ พิมพ์นี้ราคาเริ่มขยับไปเยอะแล้วนะช่วงนี้ เพราะว่าพิมพ์โล้นกลางเนี่ยจัดสร้างก็ไม่เยอะนะเพื่อนๆนะ ผมว่าไม่เกิน500องค์นะ ในความคิดผมนะ ผมว่าไม่เกินนี้หรอกนะครับแต่ละพิมพ์นะ แต่ละพิมพ์เนี่ยผมว่าสร้างไม่เกินนะไม่เกินนะครับ ตัวได้เทนะเพื่อนๆนะ สร้างไม่เกินหรอกในสมัยก่อนนะ นี่ ตัวสวยๆนะตัวนี้ ตัวสวยๆห่วงครบๆนะห่วง ยังเหลือหนาๆเลยนะเพื่อนนะตัวนี้ นะครับ ห่วงยังเหลือเยอะ นะครับ บางตนแบบห่วงเขานี่ก็ แบบนี้ไปถึงนี้สบายใจเลยนะ แขวนได้ทันทีเลยห่วงแบบนี้ดูนะเพื่อนนะ ห่วงแบบนี้สุดยอด นะครับ นี่ ดินก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ ยังตามหาเจ้านายอยู่นะตัวนี้นะ ตามหาเจ้านายอยู่ นะครับ นะครับ พิมพ์โล้นกลาง พิมพ์โล้นกลางนี้ผมก็จะมีอยู่ประมาณสัก3ตัวนะเพื่อนยังอยู่ด้วยกันนะนี่นะ พิมพ์โล้นกลางนะ เดี๋ยวนะผมหา ไฟก่อน เป็นนะ หาไฟอยู่นะเพื่อนนะช่วงนี้ไฟมันเป็นยังไงไม่รู้ <laughs> นะเพื่อนนะ3ต้นนะ ตัวนี้ถูกล้างเยอะหน่อยนะตัวนี้ นะครับ นี่ก็สวยๆนะเพื่อนนะ วับวับ แล้วก็จะมี โล้นเล็กนะฮะ โล้นเล็ก ทะลุปูโป่งนะตัวนี้ นี่ดิน เหลืออยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ดินเขานะ มีหลายๆต้นนะโลนเนี่ยผมรู้สึกว่ามี อีกหลายๆต้นอยู่ นะครับ นี่ ต้นแนะนำนะเพื่อนนะตัวนี้ ต้นแนะนำเลย สวยๆแบบนี้ สวยๆนะ สภาพนี่คนเก่าเขาใช้มาก็ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันนิดนึงนะเพื่อนนะ โลนเนี่ย นะครับใช้มาเยอะ นี่นะเพื่อนนะ นะครับ ห่วงนี้ก็หมดแล้วนะห่วงนี่ คนเก่าเขาใช้ผมว่าน่าจะหลายสิบปีพอสมควรนะ ครับเพื่อนๆ ดูเนื้อดินแบบนี้นะ เนื้อดินจัดๆนะ เหมือนกับโล้นเล็กกับโล้นกลางนี่ก็ ใครอีกได้ นะ นี่นะ ดูเนื้อดินเขานะเพื่อนๆโอ้โหเนื้อดินแบบนี้ ต้องจัดนะเพื่อนๆนะเนื้อดินแบบนี้หาได้ยากเลยนะช่วงนี้เนื้อดินแบบนี้นะ โทนนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปอ่านนะพี่นะในแชทนะ <laughs> นี่คู่กันนะเพื่อนนะคู่กัน นี่ คู่กันเนี่ยผมว่าสวยเลย นะ แต่ก็ผ่าน การเวลามายาวไกลนะเพื่อนนะ นี่นะ ตรงนี้ก็เปิดนะตรงนี้ก็ เห็นไหม ก็ยังว่าแหละเพื่อนๆเลย ผ่านระยะเวลามายาวนานเป็นร้อยร้อยปีนี้นะ เพื่อนนะ ดูเนื้อดินผมนะ หรือใครอยากได้ตัวที่ มีห่วงอยู่ นี่ เนื้อดินแบบจัดๆนะเนื้อดินเขาเนี่ย โอ้โห สุด ห่วงอยู่ครบนะตัวนี้ ห่วงอยู่ครบ แต่ก็เหลืออีกนิดเดียวนะ <laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะขาดแล้วนะในช่วงนี้นะเพื่อนๆนะ ครับ อีกนิดเดียว ก็จะหมด พิมพ์นี้ก็เหลือเยอะนะพิมพ์นี้ผมชอบพิมพ์นี้แหละ โดดเด่นดีนะเพื่อนๆนี่นะ องค์โปรดผมนะตัวนี้ นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง43ท่านนะครับที่มารับชมนะฮะ นะครับ วันนี้ก็มานั่งเล่นๆนะพี่นะ ที่ใครอยากได้พิมพ์นี้ไปนะ นี่นะ สภาพก็ได้ตามนี้นะเพื่อนๆนะ ดินก็อยู่ประมาณนี้นะ ออกประมาณนี้ได้ประมาณนี้แหละนะครับ หรือใครอยากได้พระชัยนะพระชัย พระชัยก็ยังอยู่ด้วยกันนะพระชัย นี่นะ สวยๆ โอ้โห นี่นะ โอ้โหโลโก้หลุดเดี๋ยวติดโลโก้ก่อน <laughs> อะไรทำนะพี่เพื่อนๆนะ รอบดึกๆเนี่ย นะครับ ไม่มีอะไรทำเห็นไหม นะ ดินเขานะเบาวิ่งเลยองค์นี้พระชัยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆเลย มีสองต้นนะ ตอนแรกมีสามนะครับ ขายไปแล้วตัวหนึ่งนะ ท่านนะ ขายไปสักพักหนึ่งแหละ นี่นะ อยู่ใครอยากได้พ่องัดนะพ่องัด ไอ้พ่องัดผมนะ มีหลายต้นพอสมควรนะพ่องัดเนี่ยซื้อมาเยอะอยู่พอสมควรนะ แต่มันต้องค้น นะครับ มันต้องค้นหาก่อน <laughs> นั่นเพื่อนนะต้องค้นหา อยู่ไหนหมดไม่รู้ นี่แม่เปือแม่เปือ แม่เปือตัวนี้ติดจองนะตัวนี้ ติดจอง นะครับ ติดจองก็มีนะเพื่อนนะผ่อนได้นะเพื่อนนะ1 เดือน2 เดือนว่ากันไปนะครับ ได้ทุกระบบนะ เก็บเงินปลายทงปลายทางได้หมดนะเพื่อนนะ มีครบจบในที่เดียวนะ <laughs> ในช่วงนี้มีครบจบในที่เดียวนะเดือนนะ หรือใครอยากได้ ไอ้ไป อีงั่งนะครับเพื่อนสวัสดีเพื่อนๆทั้ง89ท่านนะครับ ตัวนี้ผมว่าสวยนะเพื่อนๆนะ ไม่ควรพลาดนะตัวนี้ สวัสดีนะครับพี่นะ ครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาดนะตัวนี้ ยิ่งใช้ยิ่งสวยนะพี่นะตัวนี้ นะครับ นะครับยิ่งใช้ยิ่งสวยตัวนี้ โอ้โห ดินอยู่ประมาณนี้นะพี่เหลืออยู่แค่นี้ ดินให้ดูแบบชัดๆนะได้มาเหลืออยู่แค่นี้ <laughs> อยากได้ดินเต็มๆหน่อยนะอยากได้ดินเต็มๆหน่อยตัวนี้นะเพื่อนนะ นะครับ ดินเต็มๆนะตัวนี้นี่